ปลอดภัยแล้วช่องเราก็ไม่บินแล้วนะมีหมวกแล้วเชงได้ อันนี้คือผมดึงขึ้นเนาะแล้วก็ อุ้ยถอดออกเลยนี่อันนี้เป็นสายเดิมนะบอกเลยโคตรเล็กอ่ะอันนี้เป็นสายใหม่ขยายอยู่เดี๋ยวจะมาถอนให้ดูเนาะว่าถอดยังไงแล้วก็จะมีกิฟล็อกอย่างนี้ด้วยสำหรับคนที่แบบ ไม่เคยใส่เนาะ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
สำหรับทีมงานเกี่ยวนะครับ FC ดร๊ากอายไทยแลนด์วันนี้ใครแบบสนใจเสื้อนะครับก็สามารถสั่งได้แล้ววันนี้เดือนกันยานะครับส่งวันที่30ก็จองถึงวันที่15กันยา360 บาทรวมส่งนะครับมีปลายทางให้ก็คือราคานี้รวมปลายทางแล้วก็จะแถมสติ๊กเกอร์แก๋วสวยๆ1แผ่นให้เลยนะ ก็ไปติดกันสวยๆเลยนะครับก็อย่าลืมอุดหนุนเสื้อด้วยนะครับแล้วไปดูคลิปกันเลยก็กราบสวัสดีมีรักรถซิ่งทุกคนวันนี้ผมก็จะมาใส่นี่สายน้ำมัน NK นะคือสำนักนี้ก็แพงอยู่แล้วเนาะนี่ผมจัดมาที่185 บาทนะ ซึ่งผมจะมาไล่บักเงินเว้ยนี่ก็ตัวขับเนาะไหนลองมองไปดูดิ สำหรับใครแบบอยากให้ผมใส่หมวกตัวขับเนาะก็ทรงประมาณนี้หมวกมันเล็กเว้ยทุกคนคือแบบมันโคตรเล็กอ่ะเดี๋ยวลองก่อนอันนี้คือคนดังนะเขาไม่อยากเปิดหน้านะเปิดไหม โอเค ใจเสีย
ฉันที่ขาดตาย
โอเคอันนี้เป็นหมวกขับผมซื้อมาที่800หรือ900นี่แหละไม่รู้จำไม่ได้โคตรเล็กเลยบอกเลยเดี๋ยวใส่ให้ดู ไม่รู้จะใส่ได้ไหมนี่
ได้ ข้างในข้างในได้
มันเล็ก เห็นไหม คือว่า หมวกโคตรเล็กอ่ะ
เห็นแต่ปาก
<laughs> ทีแรกว่าจะเอามาติดกล้องไว้แต่มันเล็กเกินเนี่ยก็ประมาณนี้แหละสำหรับหมวกตัวขี่เดี๋ยวก็จะปลอดภัยแล้วช่องเราก็ไม่บินแล้วนะมีหมวกแล้วเชงได้ โอเควันนี้ก็จะมาไล่คือผมเอากล่องไปรีไว้เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง นี่มาฟังเสียง ปิดฟ้าก่อนมันดังไง แค่นี้พอน้ำจิ้มก็ฟังเสียงก็น่าจะรู้นะ อันนี้เป็นแคมของ SKS นะครับเป็นแคมซิ่งแคมท่อสเตอร์ ซึ่งท่อเอามาดูฝั่งนี้อันนี้เป็นท่อเชงตลอนะครับก็รีวิวไปแล้วท่อปีนี้ราคาไม่ 1,000 นะเสียงเพราะมากเดี๋ยวฟังอีกรอบ สำหรับใครแบบสนใจเนาะ ส่วนกล่องใบนี้ก็ ไป ให้เขารีมาก็1,500นะก็สำนักไหนก็เดี๋ยว รีวิว ข้างหน้าแล้วกันถ้าอยากให้คอมเมนต์ว่าทำที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวบอกใช่ซึ่งวันนี้ก็จะมาไล่สายน้ำมันมาดูสายเดิม นี่ ก็อันนี้เป็นตัวใหม่นะตัวใหม่ตัวเก่าก็น่าจะไล่เหมือนกันนั่นแหละไล่ได้เหมือนกันนะหรือว่าจะเป็นตัวนั้นเห็นไหม อันนี้เว็บเชงตะกล้องนะของหินซิ่งอันนี้อัตแต่80 โลตัวแข่ง
เกลียดเลิกเลย
โอเคมาดูสายน้ำมันเรา
แตก80 โล
นี่อันนี้เป็นสายเดิมนะบอกเลยโคตรเล็กอ่ะอันนี้เป็นสายใหม่ก็ไม่ต่างกันเยอะนะก็นั่นแหละขยายอยู่เดี๋ยวจะมาถอนให้ดูเนาะว่าถอดยังไงแล้วก็จะมีกิฟล็อกอย่างนี้ด้วยสำหรับคนที่แบบ ไม่เคยใส่เนาะผมก็น่าจะเป็นครั้งแรกเร็วๆนี้ผมก็นั่นแหละจัดรถใหม่แล้วฉลองช่องใหม่ครับ10,000 subscribe เอ้ย12,500เนาะ10,000กว่าแล้วอ่ะเดี๋ยวก็จะฉลองคันใหม่เลย นี่ อันนี้เป็นตัวล็อกเนาะ มันมีสติกเกอร์แถมด้วยนะ Nk เนี่ยมันเป็นสำนักที่แบบราคาแพงเนาะ
ทอดรูระบายเนาะ
อ๋อเวลาล็อกก็ประมาณนี้มาดูใกล้ เวลาบีบไว้มันจะขยายใช่ปะเวลาปล่อยมันก็จะหนีบ มันก็น่าจะใช้ง่ายอยู่ น่าจะสุบแล้วก็บีบแล้วก็นะ มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายนี่เราต้องเอาไปตัดนะครับเพราะว่ามันยาวเกินเช็ค ต้องไปวัดดูแล้วก็นั่นแหละ กะระยะให้มันได้ไง นี่แล้วก็มีกิฟตรงนี้กิฟล็อก เอาไว้ล็อกสายให้มันแน่นนะ เดี๋ยวขอตัวเอานี้ไปใส่ก่อนคือแบบมันโคตรแน่นเลยเราต้องแบบเอาครีมมาหนีบเนาะแล้วก็ยัดใส่สองฝั่งเพื่อจะมาล็อกตรงนี้ให้มันติดเว้ย นี่ประมาณนี้แล้วก็ล็อกตรงนี้ ใช่โอเคก็ไปใส่กันแป๊บหนึ่งเราก็จะมาถอดหัวฉีดก่อนนะครับแล้วก็จะถอดสายน้ำมันแล้วก็ ถอดตรงนี้ใช่เดี๋ยวจะถอดด้านล่างก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะไหลลงเนาะ ไม่รู้ว่าต้องอะไรไหมนี่มาขันหัวฉีดตรงนี้เว้ยคือผมคันหักไปแล้วรอบนึงเนาะเสียไปประมาณ850แค่คอรีดหักนะที่ใส่หัวฉีดเนี่ยเดี๋ยวจะขันก่อนนี่มาดูตรงนี้คือจะถอดให้ทุกคนดูนะคือผมถอดด้านล่างแล้วนี่ นะอันนี้ก็เป็น ปลั๊กหัวฉีดเนาะแล้วก็หัวฉีดใช่ซึ่งผมถอดด้านล่างแล้วตรงนี้เห็นไหม เราก็จะเปลี่ยนสายตรงนี้เนาะแล้วก็ถอดตรงนี้มาดูใกล้ๆวิธีการถอด มาดูเรา อันนี้คือผมดึงขึ้นเนาะแล้วก็ อุ้ยถอดออกเลย อย่าให้โดนเฟรมนะเพราะว่าโดนเฟรมมันจะแบบสีมันลอก นี่ถอดก็ถอดออกเลยเราเปลี่ยนสายใหม่แล้ว อันนี้ก็เป็นสายเดิม ก็แนะนำให้เก็บไว้นะครับเผื่อได้ใช้อย่างนี้เว้ยคือจะเอาสายตัวเดิมเลยแบบมาวัดความยาวเนาะ ก็ประมาณนี้จะตัดเนาะ อันนี้เป็นปลั๊กตัวใหม่นะเป็นหัวตัวใหม่เราก็จะเสียบเข้าไปเลย ประมาณนี้แล้วก็คลิปล็อกตัวนี้เว้ย คือมันกดด้วยมือไม่ได้เราต้องแบบกดอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงสาย นี่มันจะช่วยให้มันแน่นขึ้นเว้ยทำให้มันออกไม่ได้ คือแบบแน่นแล้วประมาณนี้กันน้ำมันมันรั่ว ก็จะเอาพอดีเลยนะเราไม่เผื่อไว้นะ ประมาณนี้เผื่อไว้ก็ได้ประมาณนี้เห็นไหม ใช่ก็จะตัดเลย มันเหนียวหรือมีดไม่เข้าอะ นี่เอาออกก็กดอย่างเงี้ย ง่ายมาก
ง่ายมากแต่ดูทำมันยาก
นี่ แล้วก็ เหมือนเดิม เสียบเข้าไป เสียบให้มิดเลยนะประมาณนี้ แล้วก็กด เหมือนเดิม นี่เท่านี้เสร็จแล้วมาฉีด Nk สวย มันจะได้เห็นน้ำมันไงว่าเล่นน้ำมันอะไรเนาะเป็น 95 หรือ E85 วิธีการใส่นะเราก็กดเห็นรูไหมด้านในอะ เวลากดมันก็จะขยายเนาะเวลาปล่อยมันก็จะหนีบ แล้วก็เอาเข้าไปเลยมันจะมีล็อกตรงนี้ไว้ให้เอาข้อล็อกตรงนี้ เห็นไหมล็อกตรงปั๊มติ๊กอะใช่ กดเข้าไป พอเนี้ยอยู่แล้ว ก็ไม่มีด้านหัวด้านท้ายนะก็ใส่ได้ทุกด้านอะแล้วก็ไล่มาตรงนี้ หรือตรงนี้แล้วนั่งลง นี่ใส่กิ๊บล็อกเดิมนะครับเก็บทรงต่อไปก็เสียบปลั๊กหัวฉีด ตรงนี้ แล้วก็กดนะครับแล้วก็ปล่อยเข้าไป ก็ดึงดูนะว่ามันอยู่ไหมก็ประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยนสายนะ น้ำมันก็ยังไม่ไหลนะเราต้องเปิดหัวฉีดก่อน เดี๋ยว หวังว่ามันจะไม่ฉีดอันอย่างนี้นะ ก็เอากลับไปฝั่งนู้นเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นเรือนกับด้านนะตัวใหม่ผมก็ไม่ได้ถอดกรอง อันนี้นะเพราะว่ามันใส่ยากเว้ยเวลาถอดออกแล้วก็มาใส่แล้วต้องแบบติดกับล้ออะประมาณเนี้ย ใครอยากให้ใส่ง่ายนะ เราต้องถอดล้อด้วยสอนตัวเองอะคือแบบผมไม่รู้อะไรผมก็จะสอนเนาะแบบเพิ่งรู้มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอตัวไปคันก่อนมันก็ง่ายๆเนาะก็ไปคันเองเนาะคันไม่ต้องแน่นมากนะคนคือแบบคันพอตึงมือปุ๊บก็พอเลยเดี๋ยวมันหักจะไปดูว่าตอนเปิดมันเป็นยังไงเนาะว่าน้ำมันมันจะเดินไหม ผมกลัวมันรั่วอยู่นะ ก็ใส่ เซ็นเซอร์เรียบร้อยใส่สายน้ำมันเรียบร้อยเสียบคันเรียบร้อยก็ระวังมันติดโค้ดนะครับ
ครับ
มาดูสาย เฮ้ยน้ำมันขาววะนี่มันกำลังไล่ เห็นปะเฮ้ยทำไมมันได้แค่นี้วะ ก็เช็คก่อนนะครับว่ามันขันแน่นไหมมันรั่วไหม เดี๋ยวไฟมันลุกนะสตาร์ทเลยนะ
โอ้เตรียมเอาน้ำมา
กำลังไหลเห็นไหม
เอาน้ำมาเดี๋ยวไปลูก
ทำไมน้ำมันมีลมวะ มันก็ไม่เติมสักทีนะมันก็น่าจะเป็นลมประมาณนี้ไม่รู้ไม่เคยไล่เอาจริงๆไม่เคยไล่นะแต่มันมีลมอ่ะปกติมันไม่มีเฮ้ยมันก็เดี๋ยวลองเปิดใหม่เดี๋ยวเผื่อมันออกได้ มันก็ไม่มีปัญหาหรอกก็อากาศเนาะเหมือนออกซิเจนประมาณนี้ผสมน้ำมันมันก็เกิดเชื้อเพลิง
ไหนนะ
เฮ้ยมันก็เพิ่มเรื่อยๆนะ ไม่เพิ่มมันเป็นแรงดันก็มีหลักการนะเดี๋ยวจะไป test ให้ดูว่า
ฟ้ามีหลักการด้วยนะ
เดี๋ยวค่อยไป test เดี๋ยวไปลองก่อนก่อนที่เราจะไปไล่พังเนี่ยเราก็ลองรถก่อน ก็ใส่ครบมาแล้วใส่น้ำมัน
ไม่ร้อนเนี่ย
โอเคมันเป็นน้ำมันขาวนะมันเป็น95นะแต่มันขาวถ้าเป็น E85 มันจะม่วงเว้ย เอาหมวกมา โอเคขอตัวไป test รถก่อนเดี๋ยวมาบอกว่ามันเป็นอาการยังไงเนาะอาการดีหรือไม่ดีก็น่าจะปกติเนาะก็แค่ใส่น้ำมันที่มันแบบเติมเต็มขึ้นเนาะ
เหรอคะ
สุดแล้วเลย
ยัดลงไปอีกหน้านั่นน่ะ
สุดแล้ว
เธอต้องตัดผม
ก็บังตานะ ก็ได้อยู่ปะ
มัดจุกไว้ด้วย
โอ้ เอานะ ผมก็จะพาทุกคนมาดูนี่มาดู อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นหัวฉีด6รูเจ ก็ไปวิ่งมาเมื่อกี้เนาะก็มาดูว่าหัวเทียนจะดำไหม มันดำอยู่แล้วแหละไม่รู้ว่าจะดำไหมต้องดูอีกรอบเพราะว่าผมถอดประกินล่างเนาะ เฮ้ยมันพอดีเว้ย มันดำแค่ตรงนี้แต่ตรงนี้มันจะเป็นออกทองๆเนาะคือแบบ ไม่รู้ผมเพิ่งขัดมานะมันอาจจะยังไม่ เยอะมั้ง นี่ดูทุกคนว่าไง มันก็ถือว่ามันได้อยู่นะมันก็ไม่ดำมากเกินไปเนาะน้ำก็ไม่ได้เยิ้มอะไรขนาดนั้น ก็ถือว่าใช้ได้ต้องใช้กันต่อไปเนาะเพิ่งครั้งเดียวเอง ก็ประมาณนี้สำหรับหัวฉีด6รูเจนะคือมันวิ่งได้ไปทุกคนโคตรร้อนนะเพิ่งวิ่งมาเราก็จะใส่แล้วว่าจะเปลี่ยนใส่บักเงินเนาะแต่มันได้ไปเราก็จะใส่ต่อไป ถ้าใครชอบคลิปแบบชิวๆอย่างนี้เนาะไปไล่รถเล่นนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปชั่นเลยไปแล้วอย่าลืมกดไลค์นะที่สำคัญไปแล้วช่องดร๊ากอายไทยแลนด์ฝากติดตามด้วย